ทองคำพุ่งสูงสุดใหม่ แต่คุณรู้หรือไม่ว่าเงินบาทกำลังแข็งค่า ในวันที่ 21 ตุลาคม 2568 เช้านี้ค่าเงินบาทได้เริ่มต้นวันด้วยการแข็งค่าขึ้นอยู่ที่ 32.54 บาทต่อดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งแข็งกว่าระดับปิดวันที่ผ่านมาที่ 32.73 บาทต่อดอลลาร์ปัจจัยหลักที่ส่งผลให้เงินบาทแข็งค่าคือการพุ่งขึ้นของราคาทองคำในตลาดโลก ซึ่งได้ทำสถิติสูงสุดใหม่เป็นประวัติการณ์ทำให้นักลงทุนหันมาถือทองคำเพื่อลดความเสี่ยงก่อนที่จะรับรู้ผลการเจรจาระหว่างผู้นำสหรัฐจีนและข้อมูลเงินเฟ้อของสหรัฐ แต่นี่คือจุดที่น่าสนใจนักวิเคราะห์คาดการณ์ว่าเงินบาทในวันนี้จะเคลื่อนไหวอยู่ในระดับ 32.40 ถึง 32.70 บาทต่อดอลลาร์ แต่สิ่งที่ส่วนใหญ่มักพลาดคือความผันผวนของเงินบาทที่อาจเพิ่มขึ้นเนื่องจากความไม่แน่นอนของประเด็นสงครามการค้าและการปรับเปลี่ยนมุมมองของนักลงทุนต่อนโยบายดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐ นายพูน พานิชพิบูลนักกลยุทธ์ตลาดเงินตลาดทุนจาก Krungthai GLOBAL MARKETS ธนาคารกรุงไทยชี้ให้เห็นว่าแม้เงินบาทจะแข็งค่าขึ้นในช่วงคืนแต่ยังมีความเสี่ยงที่จะอ่อนค่าลงได้โดยเฉพาะหากราคาทองคำเริ่มปรับตัวลดลงซึ่งอาจเกิดขึ้นได้หากนักลงทุนคลายความกังวลต่อสงครามการค้าและข้อมูลเศรษฐกิจสหรัฐที่ออกมาไม่สนับสนุนการลดดอกเบี้ยต่อเนื่องของธนาคารกลางสหรัฐ แล้วคุณควรลงทุนอย่างไรในสถานการณ์นี้นักลงทุนควรพิจารณาใช้กลยุทธ์ออปชั่นหรือสกุลเงินท้องถิ่นเพื่อบริหารความเสี่ยงจากอัตราแลกเปลี่ยนขณะที่ในตลาดหุ้นสหรัฐยังคงอยู่ในภาวะเปิดรับความเสี่ยงแต่นักลงทุนควรระวังกับการปรับตัวลดลงของบอนด์ยิลด์ที่อาจส่งผลต่อนโยบายดอกเบี้ยในอนาคต คุณเห็นด้วยหรือไม่ว่าเงินบาทมีความเสี่ยงที่จะอ่อนค่าลงชวนให้แสดงความคิดเห็นลงท้ายโพสต์นี้เลย